สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 13 นะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปพูดกันถึงเรื่องการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวครับนักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาแล้วนะครับ โอเค ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องความแตกต่างของครอบครัวแต่ละครอบครัวใช่ไหมครับ เราทำความรู้จักกับคำว่าครอบครัวเนี่ยมามากพอสมควรและเราก็ได้เห็นความสำคัญนะครับของครอบครัว เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวครับ เพราะว่าสัมพันธภาพที่ดีนะครับ ก็ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับซึ่งในเนื้อหาวันนี้เนี่ยมีไม่มากครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้เนี่ยมีวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวมาแค่ 6 ข้อเอง เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือให้ความเคารพนะครับ แล้วก็เชื่อฟัง คำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวถ้าเป็นครอบครัวเล็กใช่ไหมครับ ก็จะมีใครครับ มีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พี่ป้าน้าอาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านเหล่านี้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่ท่านมีมากกว่าทุกคนในบ้านเนี่ย ก็คือท่านได้ผ่านประสบการณ์ ผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคือความรู้ที่มีคุณค่ามากที่จะนำมาสอนลูกหลานนะครับ ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นลูกเป็นหลานนะครับ ก็ต้องเชื่อฟังเนาะ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่2ก็คือช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่สามารถทำได้นะครับ เท่าที่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่างานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะอันตรายเกินไป อาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็ก เราก็ต้องอาจจะทำได้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือได้รับการฝึกฝนมาจากคุณพ่อคุณแม่ ได้รับการ สอนวิธีการต่างๆมาจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ถ้าอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าที่เหมาะสมเลยก็คืองานง่ายๆครับ กวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ยครับ ไม่อันตรายอะไรถูกต้องไหมครับ กรอกน้ำ พับผ้านะครับ รีดผ้าอันตรายไหมครับ รีดผ้าก็อันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ต้อง ต้องดูนะครับเพราะว่ารีดผ้าเนี่ยมันร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ทำงานที่เหมาะสมกับวัยของเรานั่นเองนะครับข้อต่อไปนะครับใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวานเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็จะทำให้เราเป็นคนที่น่าคบน่าคุยนะครับน่าเข้าหา เนาะการใช้คำที่สุภาพยิ่งในฐานะที่เราเป็นเด็กอายุน้อยในบ้านนะครับอาจจะมีคนน้อยกว่าเราเนาะอาจจะมีน้องหนูที่น้อยกว่าเราแต่ ในฐานะที่เป็นเด็กแล้วเนี่ยนะครับการพูดกับผู้ใหญ่ ก็ต้องพูดจาด้วยความสุภาพอ่อนหวานนะครับแล้วถ้าเราฝึกสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากครอบครัวนะครับเราทำกับครอบครัวของเราทุกวันพอเรามาออกสู่สังคมภายนอกนะครับมันก็จะติดเป็นนิสัยของเรามานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะครับแล้วก็ไม่ทำตามใจตนเองเนาะการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ทำตามใจตนเองตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลย ครอบครัวเนี่ยเป็นเหมือนกับสังคมที่เป็นหน่วยย่อยที่สุดเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วถ้าเราฝึกการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเราเริ่มจากยอมรับฟังความคิดเห็นของน้องเราก็ได้นะ พอเราทำแบบนี้ใช่ไหมครับเราไปอยู่กับสังคมที่มันใหญ่กว่านี้เช่นสังคมในกลุ่มเพื่อนสังคมในโรงเรียนนะครับเราก็จะ ไม่เป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองนะครับแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็ใช้เหตุและผลในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปก็คือให้กำลังใจแล้วก็ร่วมมือกันแก้ปัญหาในครอบครัวนะครับ บอกอย่างนี้เลยว่าไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหานะครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวผ่านพ้นปัญหาไปได้นั่นก็คือกำลังใจนั่นเองครับกำลังใจจากใครจากทุกคนในครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่ต้องการกำลังใจจากหนูใช่ไหมครับตัวหนูเองก็ต้องการกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ครอบครัวจะช่วยเกื้อหนุนกันทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็น6ข้อเนาะเป็นที่จริงเนี่ยมันมีวิธีเยอะแยะมากมายครับแต่ก็เอามา6ข้อหลักๆประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเนื้อหานี้ครูเติ้ลจบไว้เท่านี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำแบบทดสอบ หลังจากฟังเนื้อหาตรงนี้เสร็จไปแล้วนะครับแบบทดสอบก็จะเป็นอย่างนี้นี้มีตัวหนังสือให้นักเรียนเห็นเนาะตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนาะก็อย่าลืมทำแบบทดสอบเตือนนักเรียนตลอดนะครับบางทีฟังแล้วไปลืมทำแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบนี้เป็นชั่วโมงที่ 13 แล้วเนาะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตรงนี้เขียนไว้อยู่นะครับตรงนี้น่าจะ เข้าใจรูปแบบแพลตฟอร์มตรงนี้กันทุกคนนะครับก็เลือกชื่อเลือกชั้นไปนะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโอก่อนนะลูกนะดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับ เพราะว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ต่างๆขั้นตอนการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยครูเติ้ลก็พูดไว้ในคลิปวิดีโอตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูแล้วก็ดูเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับทำแบบทดสอบทำแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดตรงนี้สำคัญเพราะว่าท้ายแบบฝึกหัดเนี่ยถ้านักเรียนอ่าน แล้วตั้งใจทำนักเรียนจะไปเล่นเกมท้ายแบบฝึกหัดได้ดีนะครับจากประสบการณ์ครั้งก่อนใช่ไหมถ้าครูพูดอย่างนี้ถ้าใครได้ทำกิจกรรมครั้งก่อนก็จะเข้าใจเลยนะครับว่าถ้าอ่านข้อความตรงนี้ไปก็จะทำให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นเนาะเกมจะเล่นได้ยังไงถ้าทำแบบทดสอบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์ที่เรารอคอยกันอยู่ก็คือนี่เกมอยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์เลย พอกดเข้ามาแล้วปึ๊บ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  เป็นเกมนี่ของ ชั่วโมงที่ 13 ก็จะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นรหัส ทีการเนี่ยครั้งนี้ครูเติ้ลปรับให้มันยากขึ้นนะให้ค่าชีวิตเราน้อยลงเพราะว่าตัวข้อสอบเนี่ยครูเติ้ลลดจำนวนมาไม่อยากให้มันเยอะมากมันเกมมันจะยืดเยื้อใช่ไหมครับก็ให้น้อยลงเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือบางทีมันเล็กถ้าเราไม่ตั้งใจทำแบบทดสอบมาเนี่ยเราก็จะ ไม่รู้หรือว่าแบบใช้เวลานานในการอ่านตรงนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยต้องมาอ่านตรงนี้ด้วยแล้วก็ต้องมาหลบตัวปีศาจด้วยแล้วคำตอบข้อไหนล่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้ามาอ่านในเกมเนี่ยมันก็จะยากพอสมควรแต่ถ้านักเรียนได้อ่านแบบทดสอบมาแล้วก็จะรู้เลยว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสัมพันธภาพในครอบครัวเด็กให้ความเคารพ นี่ใช่เนาะใช่ก็ไม่ไปแล้วเห็นไหมใช้อารมณ์ตัดสินเนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับเข้ามาปุ๊บ ถูกต้องเห็นไหมครับแต่ถ้าเราทำแบบทดสอบมาอย่างตั้งใจเนี่ยเรารู้เลยปุ๊บอ๋อข้อนี้มาวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมครับก็จะเล่นเกมนี้ได้เวลาที่ดีขึ้นได้สถิติที่ดีขึ้นเพราะมันมีผลต่อลำดับที่ใช่ไหมครับ โอ้นี้มีตัวเขียวเพิ่มมาแล้วนะนักเรียนครูเพิ่มให้มันยากขึ้นนะให้มีตัวเขียวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับสมมุติครูเติ้ลตอบไปอย่างเงี้ยแล้วกัน ผิดแล้วใช่ไหมครับ ผิดแล้วไปไหนต่อไม่รู้ไปไหนโดนตัวเขียวอีกตัวเขียวรู้สึกมันจะวิ่งเร็วกว่าตัวฟ้านะเติ้ลว่า เนี่ยค่าชีวิตหมดแล้วสำคัญนะครับกด leaderboard แล้วก็พิมพ์ชื่อปา นาภาษาอังกฤษก็ได้ครับภาษาอังกฤษก็ได้ทุกคนพิมพ์ภาษาอังกฤษได้หมดแล้วพอเรียนกับ teacher ต้องพิมพ์ชื่อตัวเองภาษาอังกฤษใช่ไหมครับพิมพ์เป็นชื่อจริงอย่างเดียวนามสกุลไม่ต้องนะครับเพราะมันจะยาวเกินไป แล้วก็พิมพ์ห้องสมมุติครูเติ้ลอยู่ 3/2 แล้วกัน แล้วก็พิมพ์เลขที่ครูเติ้ลเลขที่57แล้วกันนะแล้วก็ใส่อันนี้นักเรียนต้องพิมพ์เลขที่ของตัวเองนะครับลำดับที่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะน่าจะคุ้นเคยกันแล้ว ต่อไปขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราจะเล่นอีกได้ไหมได้กดย้อนกลับแล้วก็เล่นใหม่อย่างนี้นะครับ หรือถ้าออกจากเกมมาแล้วอยากจะเล่นอีกก็ไปทำแบบทดสอบนั่นเองนะครับตอนนี้กี่นาทีแล้ว9นาทีเวลาอีกนิดนึงนะครับนักเรียนครูเติ้ลฝากบทเรียนย้อนหลังนะครับนักเรียนสามารถเข้าไปที่ www.krutel.com แบบนี้ เนี่ยนักเรียนเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมี www.krutel.com เนาะเดี๋ยวในลิงก์นั้นครูเติ้ลก็จะโพสต์ไว้ว่าเนี่ยเรียนย้อนหลังได้ที่ www.krutel.com นะครับนักเรียนก็กดเข้าไปมันจะมาหน้านี้ก็เข้าไปห้องเรียนครูเติ้ลเลยนะครับแล้วนักเรียนก็มาเลือกห้อง ระดับชั้นของนักเรียนนะครับอันนี้เน้นย้ำซ้ำทวนเนาะสำหรับ คนที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับอันนี้จะมีลำดับกิจกรรมให้นะครับมีแผนที่ล่าขุมทรัพย์ความรู้นะแล้วนักเรียนก็เข้าไปเรียนบางทีฟังครูเติ้ลแล้ว ไม่ทันอยากจะศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนี่ครูเติ้ลก็มีอีบุ๊กไว้ให้นะครับนักเรียนก็สามารถเข้าไปเรียนแบบนี้ได้เนาะโอเคก็ประมาณนี้ในนี้ก็จะมีเป็นชั่วโมงชั่วโมงไว้เลยนะครับนักเรียนไล่เรียนได้เลยเนาะโอเคนะครับสำหรับครั้งนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ ก็นักเรียนสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับกับ จะได้มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกันเนาะสำหรับครั้งนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ